Wherever you are on this most pleasant evening. Has been clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขัน
Bumper to bumper with traffic, the car parks are full.
AFC Champions League 2 ครับคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน
Tight. Station.
ไลออนซิตี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
Muangthong United have opted for a 4-5-1 formation, it appears, Jim.
ในส่วน ของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับที่ผ่านมาครับ ยังไม่เคยเจอกันเลยครับ
Well, if you want to secure a clean sheet, Peter,
นี่เป็นหน แรกครับ ก็มาดูกันว่า ใครจะเป็นฝ่าย
this is a very good way of going about it.
คว้าชัย เอาชนะไปได้ครับก็รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วม
It's discipline and plenty stubbornness to that midfield, which can stifle opposition attempts to play through, and it takes a lot of pressure off the defence, of course.
สนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Forces longer passes
นะครับ
the area really.
ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
So it's considered balance going across midfield.
ครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับเมืองทองชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Really started
ทิสตองโดครับ ฝากให้มากสิเดชกกนะคำยกเด็กด้านโรแบ็กครับซ้ายมีปรเมศขออยู่ยังไม่ให้สรวิทย์ ดึงออกซ้ายมาให้กับทางด้านสจวตครับ ปรเมศอภิได เล่นสั้นๆมาสจวตแทงต่อมาครับคณะคำยก คณะไหลออกซ้ายมาปรเมศหยอดมาโรแบ็กโอ้โหได้ยิงตามน้ำตรงนี้ บอลเหินข้ามคานออกไปครับโอกาสทักทายครั้งแรกเป็น ของเมืองทองเจ้าบ้านครับ
Now, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
แล้ว บอล เปิดจากทางด้านกาบซ้ายครับปรเมศยัดมาตรงนี้โลแบ็กจักรยานอากาศตรงนี้ครับ ไว้ให้มาฮาระ ไหลออกขวามาครับฮามิ
Get it forward quickly.
เล่นกับ วันฮุเซน ฝากประตูกลางอานู <laughs> จะหนีพิชาไม่ได้ย้อนกลับมาปรเมศ
In there, no
สจวต
necessary.
เล่นกันด้านปรเมศอวิไล
He's got options out wide.
แทงต่อครับโรแบ็ กดึงจะพาตัดเข้าในไม่ผ่านไว้ครับตรงนี้ ดักบอลได้ไว้ พาขึ้นมาเล่นกับฮามิ ฮารุน ไหลออกขวามาครับฮามิ
Noteworthy in the early part of the match, Jim.
วันฮุเซน ไม่ผ่านปรเมศ
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say.
บอลของส จวต
Both
สรวิทย์ วนคืนกลับมา
must have come in with a view of not making any early mistakes, so
ซิโซโก้ครับไหลออกซ้ายมาแล้วบอลหลุดออกข้างไปเลยครับเป็นบอลทุ่มของ
we're seeing some conservatism.
ไลออนซิตี้ ฮารุนไหลออกขวามาครับฮามี่ เล่นกันด้านฮารุน
Still goalless.
ฮามี่ ฝากมาตรงกลางครับอานู เล่นกันทางด้าน ฮารุน แล้ว <laughs> ตรงนี้โดนเมืองทองแย่งได้ครับแล้วเมืองทองจะสวนกสิเดช
This time, but I'm sure he'll go again.
ให้ทางด้านพิชาครับไหลออกขวามา โรแบ็ก ดึงย้อนมาพิชาแล้วเล่นชิ่งกันตรงนี้สวยนะครับคณะพักเราซัดตามน้ำตรงนี้โอ้โหชนเสาครับ โอกาสขึ้นนำยังไม่ได้ครับทาง
All these guys to play
ด้าน
Yeah, but I really like that link up there.
เมืองทอง
I think something I'm sure they can work on again and get it right.
หยอดมาสวยมากครับแล้วพักแล้วซัดตามน้ำครับบอลไปชนเสาครับ เสียดายครับลูกนี้ อารุณเล่นกับวันฮุเซน อาโน
And it's played forward.
ไหลมาทางด้านกลับขวากับวันฮุเซน ฮามี่ <laughs> บอลหลุดออกข้างไป ปรเมศจะได้ทุ่มนะครับสรวิทย์ ฝากมาตรงกลางครับคือคณะคำยก บอลอยู่ที่สจวต ปรเมศวนคืนกลับมาที่สจวตอีกครั้ง ปรเมศอาจวิไลกระชากหนีทางด้าน อารุณได้ครับ แล้วหยอดมาตรงนี้ผู้รักษาประตูชกทิ้งออกมาได้ อยู่ยังส่งไหลมาที่อานุ บอลทางด้านกราบซ้ายครับเรนาร์ด ฮารุน เปลี่ยนออกทางด้านกราบขวาครับฮามี่ ยกโลยๆมาข้างหน้า ยังเล่นไม่ได้ตรงนี้ <laughs> ยังเคลียร์ออกมาได้ครับเมืองทอง
Been leave it clear.
ยังเป็นบอลบุกต่อของไลออนซิตี้ฝากมาตรงนี้ไม่ผ่านแล้วครับ
The ball he wanted. Sissoko.
ซิโซโก้ ไหลออกขวามาครับโอตากุนอฟเล่นกันได้พิชาอุทา โอตากุนอฟ
Forward it goes.
ฝากมาทางด้านกลับขวานะครับกสิเดช เล่นกันด้านคณะคำยกครับไหลออกซ้ายมาปรเมศ ฝากมาสรวิทย์ คณะให้มาโลแบ็กเล่นชิงกับคณะไหลออกขวามากสิเดช กสิเดชโยกเข้าใน บอลของพิชาแทงมาโรแบ็กพลิกแล้วซัดเองตรงนี้1-0เลยครับโอ้โหลูกนี้ยิงคมยิงครับ อุ่นทิศทางดีมากครับเมืองทองขึ้นนำเลยครับจากโรแบ็กครับ
Muangthong United are certainly a team that knows how to play their football as stylishly as you
ขึ้นนำจนได้ครับ
At its very best. They back it up with goals.
บอลจากทางด้านกลับขวาครับฝากมาตรงกลางแล้วพิชาจ่ายยัดให้โรแบ็กแล้วซัดตรงนี้หักข้อไปที่เสาไกลครับ ต้องชมลูกจ่ายของพิชานะครับตรงนี้ครับฝากมาให้โรแบ็กแล้วยิงหักข้อหนีมือผู้รักษาประตูครับ นับหนึ่งนะครับทางด้านเมืองทอง
Muangthong United have the lead. 1-0. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
อิสวาน ฝากมาครับอานู เลนนัด
We've seen lots of the ball.
ฝากเข้าในมาครับอานู
Go for it a bit of creativity and invention.
ยกขึ้นหน้ามาซิโซโก้มงเคลียร์มาได้สรวิทย์ แทงต่อมาโรแบ็ก
Stopped up.
ให้มาคณะแล้วไหลออกซ้ายมาสวยที่ปรเมศ
Looks available out wide.
ดึงจะพาโยกตรงนี้ยังหนีไม่ได้ครับ แล้วยกมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูทุบทิ้งออกมาได้ บอลมาเข้าทาง ผู้เล่นของ
Drives it forward.
ไลออนซิตี้ครับ
Here.
<laughs> แล้วที่ต้องโดไปดักได้สวยจังหวะนี้ โอตากุนอฟ ฝากมาตรงกลาง คาคณะเลกันได้พิชา เปลี่ยนแกนออกทางด้านกลับขวาครับกสิเดช
Has a quick glance.
แทงให้โรแบ็กครับจังหวะนี้
He gets past his man.
โรแบ็ก ดึงแล้วย้อนกลับมาตั้งที่กสิเดชอีกครั้ง กสิเดชไปเร็วไม่ได้เหมือนกัน
It is skill.
ย้อนกลับมาตั้งที่พิชา คาคณะ
He's
เล่นมาโรแบ็กพลิกแล้วหาช่องนี้ <laughs> สุดท้ายโดนสกัดแล้วยังมาเข้าทางซัดตรงนี้โอ้โห2-0ครับ โอ้ผู้เล่นแนวรับของไลออนซิตี้พลาดครับแล้วเป็นประตูที่2ของโรแบ็กครับได้ลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วครับ โอ้บทจะมาดื้อๆเลยครับ2ประตูครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning goal there.
บอลจะยัดมาตรงนี้ครับแทงให้โรแบ็กจังหวะแรกเหมือนจะ พลาดแล้วครับแต่ผู้เล่นแนวรับครับไปพลาดครับทางด้านไลออนซิตี้ครับ บอลมาเข้าทางโรแบ็กเราได้เลือกมุมยิงแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ นี่ครับจังหวะแรกโรแบ็กทำไม่ดีแล้วครับ แต่ยังไปสกัดมาเข้าทางครับแล้วหันหน้าเข้าปากประตูได้ซัดไปที่เสาแรกครับ
Tom.
แล้วผู้ตัดสิน
The first half,
ขอไปครับผู้ตัดสินเป่า
United
นกหวีดหมดเวลาการ
just really on the half-time whistle to be blown.
แข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านเมืองทองครับ
Convincing and controlled.
เปิดบ้านขึ้นนำไลออนซิตี้ไปก่อน 2-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Muangthong United 2-0 by Liverpool.
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
We're underway again.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับ จะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับไลออนซิตี้ชุดสีขาวจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Hoists it forward. Right.
ไว้หยอดมาข้างหน้าตรงนี้
Really
โอตากุนอฟเคลียร์ได้ครับสริตออกซ้ายมาปรเมศอวิไล ไหลให้ทางด้านสจวต ฝากต่อมาครับปรเมศครองบอลได้ตรงนี้แล้วโยกหลอก
Who's he picking out?
จะพาตัดเข้าในตรงนี้ยังไม่ให้ครับวนขึ้นมาสจวต เล่นกันด้านสรวิทย์ไหลออกซ้ายมาที่ปรเมศ บอลของสจวตครับ โยกเข้าในวนคืนกันมาคณะ ย้อนคืนกันมาครับสรวิทย์ สจวตไหลออกซ้ายมาปรเมศหยอดมาโรแบ็กจะขึ้นมงตรงนี้ไม่ได้กสิเดชแทงต่อมาคณะแล้วยิงตามน้ำตรงนี้ไม่ตรงกรอบนะครับ
A real chance and a real let-off.
ฮามี่ครับ ฝากมาตรงนี้ฮามี่ เล่นกันด้านอิสวะ
Second half.
หยอดขึ้นหน้ามา
2-3.
ซิโซโก้เคลียร์ได้ บอลมาถึงปรเมศครับฝากเข้าใน
The counter
แล้วโรแบ็กโอ้โหหนีทางด้านอิสวานได้แล้วได้โลเป่าแบบนี้ชนเสาแล้วซ้ำอีกทีนึงโอ้โหเอาจนได้ครับแฮตทริกฮีโร่ครับของทางด้านโรแบ็กครับ3-0ครับทำให้เมืองทองหนีห่างไปแล้วครับ
Three! It is surely done! That is razor sharp. There's the same, Peter.
นี่ครับ
If you don't spend
โอ้
you just
เอาได้จริงๆครับประตูที่3ของเจ้าตัวครับ
the risk.
เป็นความผิดพลาดของแนวรับไลออนซิตี้ครับนี่ครับเข้ามาพวดครับแล้วโรแบ็กจังหวะแรกยิงไปชนเสาครับก่อนที่จะกระดอนมาเข้าทางแล้วซ้ำอีกทีครับ
Just about unplayable. An irresistible force for them.
บอลวางยาวมาตรงนี้ผู้เล่นแนวรับไปเข้าพวดครับ แล้วโลแบ็กได้โอกาสซัดแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
Muang Thong United take a 3-goal lead. They are romping out of
ไว้เล่นกับทางด้าน ฮารุน ยูยังซุง ฮารุนฝากมาที่ ของหน้าครับ <laughs> ตรงนี้ไม่ผ่านสจวต
It's played forward.
แทงต่อขึ้นหน้ามาโอ้โหแล้วสไลด์ตัดแบบนี้ผู้ตัดสินครับให้ใบเหลืองเลยครับ
It's going.
เล่นอันตรายครับจังหวะนี้ของทางด้านไว้ครับ สจวตหยอดขึ้นหน้ามาครับตั้งมาที่ซองโด ทิสตอนโดจะหยอดมาตรงนี้ไม่ผ่านเลนาด สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปครับ แต่ผู้ตัดสินเหมือนจะเป่าให้ได้ฟาวล์ครับของทางด้านที่ต้องโดครับ นี่ครับเมืองทองได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับที่ต้องโดจะเปิดฟรีคิกเข้ามา แล้วหยอดมาข้างในอิสวานนี่มงเคลียร์ได้โอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองเหมือนกัน มาลุ้นต่อจากลูกเตะมุมครับ พี่ต้องโดหยอดเข้าในมาอย่างเคลียร์ออกมาได้ บอลมาถึง วันฮุเซน ฮุเซนกระชากมาเองเลยครับตรงนี้แล้วข้างหน้าขอบอลอยู่ อาโน ฝากมาตรงกลางแล้วช่องนี้ <laughs> ซิโซโก้อ่านขาดโลแบ็กมงย้อนมาให้กาซิเดต
Apologies that he should have come up with something better there. The
ดึงช้านะครับแล้วแทงมาสวยเลยครับช่องนี้
Authority,
โรแบ็กมาคนเดียว
cause of mild frustration.
ต้องดึงออกทางด้านกว้างนะครับกาซิเดตเล่นชิงกันมาตรงนี้โรแบ็กดึงแล้วหยอดมาตรงนี้ไม่ผ่านบล็อกยังได้รุ้นเตะมุมครับ
Corner kick.
หยอดมาโอ้โหเคลียร์ออกมาได้
Will do.
สรวิทย์ ยังเป็นบอลของเมืองทองปรเมศซัดตรงนี้ยังเคลียร์ได้ แลมสแลบตรงนี้ปรเมศไปขยันแล้วฝากพิชาโลแบ็กได้บรรจงอีกแล้วตรงนี้โอ้โห4-0ครับแล้ววันนี้เหมาคนเดียว4ลูกครับ โอ้โหโรแบ็กครับวันนี้วันของเขาจริงๆครับ โอ้ได้สะใจเลยครับ โอ้แล้วแบบนี้โอกาสกลับมาค่อนข้างยากครับไลออนซิตี้ครับในเลก2ครับ
Would have had a hard time keeping that one out, leave alone him. It was real venom at the striker and clear composure from the placement. Four in the game. He is the man.
นี่ครับเล่นชิงกันครับโรแบ็กแล้วได้บรรจงปั่นแบบนี้ครับโอ้โห
A case of men against boys.
อิสวาน อาโน
Forward it goes.
หยอดมาตรงนี้คาคณะ บอลย้อนกลับมาครับ
Keeper's got good distance on that.
อิสวาน
Oh, good interception.
เลนาร์ด พิชาครับบนคืนกลับมาโอตากุนอฟ
Things on here.
ไหลออกขวามาครับชิจองโด
Although it may not apply in this case
แล้วโรแบ็กโอ้โหดีได้ครับตรงนี้ แล้วยกมาปรเมศได้ควิดจ่อๆตรงนี้ไปกันใหญ่เลยครับ5-0ครับ อูจากปรเมศอาจวิไดครับทำประตูจนได้ครับวันนี้ โอ้โหเนี่ยนะครับไม่มีเขาไม่ได้จริงๆครับในวันที่ฟอร์มเจ้าบ้านดีแบบนี้ครับ
Listen, when you have an invitation to
ในทีที่ 80 พอดีครับ
it weighs off.
แล้วเป็นโลแบ็กครับวันนี้เด่นจริงๆครับยิง4 แอสซิสต์1ครับแล้วหยอดมาให้ปรเมศได้ควิดจ่อๆแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ต้องชมเลยครับจังหวะนี้ครับหยอดไปที่เสาไกลครับแล้วปรเมศได้ขึ้นคนเดียวครับมงเช็ดเสาเข้าไปเลยครับ
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา
Who has the
3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้นะครับผม อาโนให้มา ตรงนี้
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which could
โลแบ็ก จะตัดไม่ได้ครับตรงนี้
open up many possibilities.
ผลของอาโน ให้มา ทางด้านกาบซ้ายบอลคุกคิกไปมาอยู่ตรงนี้
This could fall anywhere.
<laughs> สรวิทย์ตัดได้
And he's looking at the referee.
แล้ว จะสวนอีกแล้วครับเมืองทอง
The referee is shaking his head.
ขวามีเติมหยอดให้โดแบ็กตรงนี้วิ่งทับทางโอ้โหวันนี้เล่นดีจริงๆครับวิ่งไม่มุยหมดแล้วไปแล้วหลอกตรงนี้ฝากเข้าในมาพิชาเล่นชิงมาโรแบ็กแล้วฝากมาธีรพลตรงนี้โอ้โหประตูต่อศูนย์ครับอุไปกันใหญ่แล้วครับ โอ้ถ้า สกอร์จริงเป็นแบบนี้นี่งานสบายแน่นอนครับของนั่นเมืองทองครับ โอ้โหแล้วเพิ่งลงมาด้วยครับธีรพลทำประตูได้ ส่งให้เมืองทองครับหนีหายเป็น6-0ครับ
This is some terrific move by the
นี่ครับเริ่มจากโรแบ็กนี่นะครับเราดึงหลอกตรงนี้โอ้โหหลอกแนวรับหลังหักครับแล้วเล่นชิงกันก่อนที่จะมาจบที่ธีรพลครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
บอลของอานูครับย้อนขึ้นกันมา โรเบนนัด
Leslie.
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโรเบนนัด
Hoists it forward.
ยกขึ้นหน้ามา
And it's hoisted clear.
กสิเดช ไหลออกขวามาครับที่ต้องโด ต้องย้อนคืนกลับมาโอตากุนอฟ
It's 4 minutes additional time.
ฝั่งมาที่ซิโซโก้ครับแทงออกซ้ายมา
Sissoko drives it forward.
ปรเมศ แล้วปรเมศพาไปเองครับฝากมาให้ธีรพล <laughs> เล่นไม่ได้ตรงนี้
And here's the chance to counter.
ฮามี่ยกลอยๆมา
Good idea, just poorly executed.
เอาแล้ว เสียบอลอีกแล้วครับแล้วจะเป็นเมืองทองได้สวนตรงนี้ แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้าน
United,
เมืองทองครับทำได้ครับเปิดบ้าน
dominant side, almost the only side.
ถล่มเอาชนะไลออนซิตี้ไปได้
More on the board
6-0ครับ
and scoring
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
is Be sum up what we witnessed.
ก่อนที่ จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้า
Muangthong United had a very simple tactic to implement, Peter, and they exposed their opposition with expansive incision.
ดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิป วิดีโอครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆช่วย กันอุดหนุนด้วยนะครับผม
And I just really liked what I saw here.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วยความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ